โอ้
ตอนนี้เรากำลัง ขุดดินเพื่อ ทำการปลูก อินทผลัมครับ ใช้แรงงานเด็ก <laughs> โอ้โหขุดใหญ่เลยครับ ขุดใหญ่เลยครับโอ้โหโอ้โหครับ ขุดใหญ่เลยครับ <laughs> เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
สัมภาษณ์หน่อยครับหันหน้ามาครับ เหนื่อยไหมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ถ้าจอบจับเสียมโอ้โห เป็นหลุมแล้วครับตอนนี้ เราจะ ได้ปลูกปีไหนครับ <laughs> เราจะได้ปลูกชั่วโมงไหนครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้
<laughs> มันยังขุดมันยังได้แค่นี้อยู่เลย มันจะปลูกได้ไหมครับหลุมแค่นี้ ฮะ โอ้โหเขาเก่งมากเลยครับ เขา เป็นลูกเต้าเหล่าใครครับ
แค่นี้ใช่ไหม
ฮะ
ที่นี้ใช่ไหม
เอ้ยขุดอีกมันยังหลุมเล็กเดียว ต้นไม้มันโตเห็นไหมเนี่ยต้นไม้อย่างใหญ่ ต้นอินทผลัม เราปลูกมะม่วงไปแล้ว2 ต้น
เล่นกันอยู่
เอามาขุดอีกเหลืออีกนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้ว
อะไรนะ
เบอร์68ครับขุดหลุม ปลูกอินทผลัม ทั้งจอบทั้งเสียมครับเอาเลือกใช้ โอ้โหครับ ระวังสับขาตัวเองนะ <laughs> เก่งมากเลยครับ
แค่นี้ได้ไหม
ฮะ
แค่นี้ได้ไหม
อีกนิดนึงมันยังไม่ลึกพอ โอ้โหครับเก่งมากอันนี้ต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้ปี ก่อนครับ2 ต้น โอ้โห ได้เหงื่อใช่ไหม ได้ออกกำลังกาย ระวังโดนขาตัวเองนะ ระวังโดนขานะ ทำดีๆ เขาท่านั้นเนี่ย เขาท่าเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา
พี่หมู
<laughs> เดี๋ยวเราจะปลูกต้นอะไรจะปลูกต้นอะไร
อยากปลูกต้นไม้ว่ะ
อินทผลัม
ใช่
ไหนดูเหงื่อสิ ไหนได้เหงื่อไหมไงหน้าขึ้น โอ้โหครับเหงื่อเปียกเลย โอ้ครับ โอ้โหครับปลูกต้นไม้ครับ เอาดินดีๆลงก่อนดินข้างบนอ่ะอย่าเพิ่งเอาหญ้าลง <laughs> เอาหญ้าลงก่อนก็ได้ เอาลงเลยลงเลย กบให้หมด โอ้โหครับได้เหงื่อครับ ตอนนี้เขากำลังแบบขยันครับ
ถามมัน
ระวังโดนเสียม เอาออกก่อน
ทำไมอ่ะ ก็ถามมันเดินเองอ่ะ รู้เรื่อง
ครับตอนนี้เรา กลบดินครับ เขาปลูกต้นอะไรนะ
ฮะ
ต้นอะไร อินทผลัมลองพูดดิ
อินทผลัม
อินทผลัม
ไม่อินทผลัมมีน้ำด้วยวะ
มีสิ กบดีๆกบดีๆ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว